ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ภาษาอังกฤษค่ะ
วันนี้ภาษาอังกฤษหนูจะว่า เด็กหญิงวิชดานามสกุล
ราชนา
ราชนา
อยู่อนุบาล
ทับปิง
โรงเรียน
แม่พระรัตมา
เอาค่ะ เริ่มเลยค่ะ Eye
อายตา
แล้วอะไรอีกคะ
เยียผม
Hair
เฮผม
Ear
เอียผม
Ear หู
เอียหู
Mouth
เมาปาก
แล้วอะไรอีก Leg
และขา
Nose
โน้จมูก
แล้วอะไรอีก
แฮนมือ แฮนชิเกอร์นิ้วมือ อายขา
Leg ขา
เล็บขา
Foot
ฟุตเท้า
แล้วก็คาง
ข้าง
อะไรก็
Short เตี้ย เตี้ย
ข้าง
เตี้ย
แล้วอะไรอีกลูก Mouth
เมา ลู
Mouth ปาก อ่ะ ABC กัน ใช่เปล่า
แค่นี้
สวัสดี
แค่นี้นะคะ
ABC
บายบา
บ๊ายบ
ย
แล้วเจอกันใหม่นะ
าย
แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
คะ